คือยูกิเนาะ เอา เฮ็ดหยัง กี้ กี้ ตามสบาย
แม่อ้อนบอกว่าตามสบายค่ะ
เอากูสิสัมภาษณ์ไหมกูบอกว่าตามสบายไหมเอา
ก็เลย นอนกินเลยค่ะตามสบาย
ช่องนี้เริ่มสับสนละจ้า
อยากกินน้
ช่องนี้สับสนด้วยจ้า
นั่งสัมผัสก่อน
ยังเมีย
บอกมันมาตามสบายค่ะ
เออ
ตามสบายใจบ้างหัน
จ้า
ตามสบายคือเหยียดคิงนิ่ง
มันนอนเลยครับ
สบายมากเลยค่ะมาถ่ายกับแม่อ้อน
มันนอน
ได้นอนกินด้วย
สัมผัสมันนอนกินบอกมันมาตามสบาย
ลูกสาวแม่ออนต้องเป็นผู้เก่ง
เอานะคะ คำถามแรก
ทับตาโต
ค่ะ
คำถามแรกต้องตอบให้ได้นะคะ10คำถาม ทุกๆวันยูกิขี้กี่
สวัสดีค่ะ เป็นไดน้อเมื่อคืนนี้
สวัสดีครับ สนุกมากเลยครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากครับ
เอาเขาระเบิดคลิปจังไหนเนาะ
ไอ้ความสะกอน จะเป่าตาย
ถ่ายต่อก็ได้ เมื่อกี้บ่ให้ถ่ายเนาะ
เอาจะสัมภาษณ์ ครับ
คอนเสิร์ตอันเก่าไป
คอนเสิร์ตบ่ เปลี่ยนมาสั่น เป็นวันเก้านี่บ่เพราะว่านักแสดงมันบ่ครบก็เลยเดี๋ยว
เป็นไดเกาะเมื่อคืน
นะ
การตอบรับได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ดีมากครับขอบคุณ
ชื่นใจไหม
ไม่แต่ดูเคยร้องอยู่
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ชื่นใจมากเลย
ค่ะ
ถ้างั้นเปลี่ยนคือก็เปลี่ยน
ครอบครัวครอบครัวของเสมหก
โมเดลออกเอาขึ้นคอนเสิร์ตใส่เนาะ
แม่แม่ FC น่ารักทุกคน
<laughs> น่ารักจริงๆครับ
ค่ะน่ารักทุกคนค่ะ
น่ารักทีมงานก็น่ารักครับ แล้วก็คุ้นเคยกันอย่างดี
บ่โอ้
แล้วก็ ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานด้วยนะครับ ขอบคุณน้องนกแล้วก็น้องตั้มด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจ สำหรับน้องก๊อฟ
ค่ะ แล้วก็ซิมีไลน์ต่อๆไปได้จ้าอันนี้ ไลน์9นะคะไลน์9จากเสียมีหกนะคะต้อนรับพระเอก หน้าใหม่น้องฉายาเพิ่นมาจังไดบุพระได้ชินแต่ว่าก๊อฟ
ก๊อฟเกษมสิทธิเดชครับ
เกษม สิทธิเดชนะคะ พระเอกอะไรนะ
พระเอกตัวท็อป
พระเอกตัวท็อป พระเอกตัวท็อป ก๊อฟสิทธิเดชนะคะ ก๊อฟเกษมเนาะ
ครับ
เอกก็ลืมผู้เอื้อยเป็นเอื้อยจังได้ลืมซื้อน้องนะคะ แม่นสองคนว่า
เอาไปมา
ค่ะ มีส่วนคล้ายคลึงหลายอย่างนะคะ แต่งตัวเข้าไปคล้ายคลึงกันหลายอย่างทั้ง น้ำเสียงนะคะ หลายอย่างนะคะ ตามที่แม่ๆเพิ่นคอมเมนต์มาแล้วค่ะ ขอบคุณแทนน้องน้ำเด้อจ้าฝากเป็นกำลังแรงใจตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นของไม่เห็นของ
มันหา
ไปล่านเกาก็ได้มั้ง
เอาไอ้อะไรมันมาเลยก่อน
เขาบอกว่ามันดัดแปลง
เอาหน่อยไปเบิ่งมันคือหน่อย
เดี๋ยว
ไปเบิ่งในกล่องมีหนังไฟมันมีบ่
เอามาเบิ่ง
ไอ้ได้กองมันอันนี้ เอาหมอนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อันแรกนะ อันนี้
ผู้นอนก็นอนค่ะ ไม่มีอะไรมาก ให้มายิ้มหวานๆให้แม่ๆค่ะ หวานหรือยัง วันนี้ยิ้มหวานไม่มีปล่อยหวานนะคะ
น้ำตาล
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 <laughs>
นั่นแน่ได้บอลขับ
โอเค bye bye สวัสดีค่ะ ลูกชายหลานนอนแล้วลูกชายเมียขายเสีย แกงกันแล้วพี่น้องมาแกงอายแล้วสิแกงอายแล้วจ้า
เอาน้ำมาสาว
มาแกงอายแล้ว